บ้านผม
ฮะ
<laughs>
บ่ได้เลย
ได้บุญได้กุศลนำ
ต้องแบบนี้วัดทีหลัง
โอ้
เพิ่นฟังได้บุญกุศลมันมา ไม่งั้นได้มาก็เพิ่นฟัง
ฮะ
เนาะ อันหลวงพ่อแหล่ไปเฮ็ดหลวงพ่อแหล่
หลวงพ่อแหล่อยู่พุ้นละ อยู่กุฏิลาวพุ้นละ
เด้
เออ หลวงปู่พุธไปหาหมอกับหลวงปู่ทรง
ว่าพ่อใหญ่แหล่ก็มา หลวงพ่อใหญ่แหล่เนาะ
ขึ้นไปนับเงินซะก่อน ต้องถาม
พ่อใหญ่ฟังไปนับเงิน
โอ้ เงินแลกมันเยอะ
เออ แลกเงินเยอะเยอะเยอะ
มีเงินแลกบ่
ครับ ปานนั้นบ่มีเงินบ่ได้นะ
นะ
เอานับดู
นับมันไป
นับเอาแค่ 5,000
เหรียญนั่นให้พ่อใหญ่ฟังสิ
เออ
ให้ผมอยู่ที่นี่
อ๋อ อย่าเสียความตั้งใจเถอะ
โอ้ย มันสิให้เนี่ย
นี่นะ อุปสมบทตากฝนมาดิ
นี่คือว่านี่ก็เป็นเงินน้อย
ญาติบ่าวบ่ทันสะดอก มันไปเก้ามื้อเก้าคืนพุ้นแหม
ไปลาวปู่
ไปลาว ไปภูเขาควายพุ้น แล้วก็พวกบุญแล้ว
โอ้ ปู่ไปเที่ยวหรือไป
อิหยัง ไปเข้ากรรม
เข้ากรรม
คือว่าเงินส่วนนี้เงินเพิ่นปันมรดกกันนี่
ครับ
คือหลวงปู่คนเสียอยู่อำเภอวารินพุ้นน่ะ
ครับ
ไปมอบพินัยกรรมไว้ให้สองคนกับน้องสาวอะ เอามาสร้างโบสถ์ งานก็แพงเลยนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบ สิบก็ไปตอนนี้ไปไหนไปไหน
ว่าให้5,000จะก่อน
ครับ มันเหลือนาคอยู่เด้ปู่
ฮะ
มันเหลือนาคอยู่เด้ เป็นเจ้าภาพนาคไหนเด้อ
หนึ่งสองสามสี่
แม่ <laughs> โอ้ยมันจะปูอยู่
เออค่อยไปอยู่หั่นละ
เหลือนาคอยู่4ตัวเด้ปู่
สิบ
ฮะ
เหลือนาคอยู่อ้อมโบสถ์นาคกันอ้อมกำแพงแก้ว
อ๋อ
ไปเบิ่งจักเที่ยไปก็วัด
เบิ่งอยู่
โบสถ์น่ะ
ไปแล้วมึงอยู่ไปดีมันเลย
หนึ่งสองสามสี่
หาแล้วก็มาบอกไป 5,000
ครับ
ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ
งวดนั้นมามั่วไปอยู่คือกัน
อืม
มางวดนี้
5,000แล้ว6,000นับมันน้อยกันบ่น เอา
บอกไป5,000จะก่อน
เออเพิ่นสิเอา5,000
5,000เอาทุนมาไว้เอา
ที่นี่เอาใช้ถุงสิ
คนใส่ถุงเราก่อน
อันนี้ก็
เรามอบ5,000ก่อน
อืม
หมด5,000ก่อน
เราเอาไว้ให้เรา
หามาบ่ทัน ต้นดอกเงินก็สิมาพร้อมกันกับหมู่พุ่นละ
ครับ
หนึ่งสองสาม
เงินส่วนตัวคนละ
สี่
เงินส่วนตัวคนนี้
ห้า
32
หกเจ็ด แปดเก้าสิบ11 12 13 4 5 6 7 8 9 20 21 21
21
22 23 24
ปู่หนู
25
อยู่บ้านโนนงาม
26 27
เพิ่นมาทอดผ้าป่าเนาะทอดผ้าป่าส่วนตัว
28 29 30 31
เอาต้นเงินไปเพิ่น ต้นหนึ่งเบิ่งนี่เพิ่นมาถวายไป5,000
32
ก่อน
33 34 35
เมื่อบุญวันที่31ตุลามาอีกเด้อปู่
38
มา
ครับเมื่อทอด
39
ขันมาทันขันมาทันก็จำเป็น
40
ครับ
ถ้าถือมาคือเก่า
41 42
ครับ
43
มารุ่นก็สิถวายรุ่นเก่า
44
มา
45
ตอน
46
มือถวายก็ได้ปู่มื้อสุดท้ายหมู่ได้ปู่
47 48 49 50
มื้อนั้นมื้อวันศีลสุดท้ายของเขตกฐินนะปู่
มันมีกี่ปัว
ว่าเขาอยู่
เอาไว้
ว่าถ้าคือเราเจ้าของเลย
สาธุ
เอามาเปลี่ยนไปเปลี่ยนใบเปลี่ยนใบเลย
มาไปบ้าบ่ทันบ่แน่เลย
บัว
ครับ
เอาใบข้าวมาเปลี่ยนใบ
เฮ้อ
เอาใบข้าวมาเปลี่ยนใบ
เพิ่นที่แรกว่าจะซื้อปลาปู เอาแม่5,000แรก
มีเงินเราฟันขาด
ครับ
มาในวันมันก็เลยจักมันได้เป็นไปจังไดมาจังไดดอก
อืม
ผมคิดว่ามันไปตลอดว่าปันหมอกับบ่จักคือกัน
เฮ็ดบ้านก็เฮ็ดบ่แล้วจักเที่ย
อืมโอ้ยบ้านใหญ่ขนาดนั้นได้อยู่ดอก
ใหญ่คืออาจารย์มันแบบผู้ใหญ่บ้านบ่ดี
อืม
บ่คือผู้ใหญ่บ้านบ่เคยมา
อืม
ปรึกษาผมเด้ครับผมนี่ก็บ่ฟ้องกันจังซี่เด้
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้จักสิไปจังไดไม่ได้บ่รู้
มันเป็นแน่ทุกวันอยู่ดอก
น่าจะมา
พับแน่เพ่นพับไปนะ
มัน น่าสินั่นแม่อย่างมันก็เนี่ยที่ ปรึกษาผู้เคยเฮ็ดเคยทำมา อ้าว
คอยไปเรื่อยๆดอก
อืมครับ
น่าสิปรึกษากันว่าสิใจ
นี่ คือว่านี่เงินบ่ได้เป็นเงินมรดก
จารย์
เออ
จากผู้ให้ 39เด้
ของผู้เฒ่า หลวงปู่ทองพุ่นน่ะปาลิน
39 บ่
ผู้ให้ 39
พุ่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดเงินแล้วก็บ่จับเป็นร้อยพุ่นน่ะ
อืม
กับน้องสาว
อ่า
ไปแบ่งกัน
โอ้
มันงวดก่อนเนี่ยพยายาม ออกกัน
แต่ว่าแค่ผมเป้า
มันคน
อืม
มัน140
เป็นเป้าตัวที่ไรอ่ะ
ครับ
มันเป็นโต
รับพรก่อนมารับพรเด้อ
พรนะพรนะพรนะพร
ว่าคนตัว
คนดีพรผู้กู ผู้ดีสุดเลย ไม่อยากไม่เหมือนรับพรคนนี้ ไม่อยากให้พร
มารับพรเด้อ แม่ทั่วก็ได้
รับพรคนนี้
ร้อนร้อน
อ้าวผู้ขั้วปูขั้วปลาอยู่กับรับพรน้ำกันเด้
พ่อปู่พ่อป่ามารับพรมา
มาให้โชคให้
อ
นั่งอยู่พุ่นก็ได้หันหน้าไม่พุ่นก็ได้หามุมนั้นหน้าพุ่นก็ได้เออนะ
มาเด้อ อย่าถือมีดขึ้นพรเด้อรับพรก็ได้
เอาไหมเอา
อุปโลงกเวนมนตนสัมปสันตัมปวันตินตนสัมป พระมเทงกันตนเนมปุตนจันตุวังปวันสัพเพนติโยวิ จันตุสัมปโรโกเวนันสันตุมาเตมปวัน วันดารายโยสุขินเตกายโยโกมภวะอภิวันตนาเสม สเนจังบุญธรรมปจายโนจัตตารโอ มาวันตันเตอายุวันโนสุขังภาลัง สาธุ
สาธุอันตัวให้มันถือ
ถึงเลขสามตัวเด้อ
สามตัวก็คัก
วันนี้ ถือโลก
ได้มาหาปลา
อาจารย์ ผมมาที่ถือโลกมือ
ได้
เพราะว่าอย่างเดียว
ได้ ข้าปลา
ผมเนี่ยมาถือตะปู อันมาวัดตะปูใส่มาหล่นนะ
เออ
มันได้เลย
บ่แน่บ่แน่เด้
ลืมถวายน้ำน้ำ
อืม
สบายจริงเลย
มาถวายน้ำ
สบายไม่ก็ได้
ย่านปูแค้นบ่
แค้นปีหลังเอาก็ได้ดอก
หลวงปู่ว่า บ่ถวายก็ได้หรอกว่ามา
แต่เดี๋ยวผมเลย
น่า
เอายกมือเอาอยู่ก็ได้
เดียว
เดี๋ยว
เกี่ยวก็ได้ละ มาถ้าแค้นก็สิได้ นี่เมื่อปู น้ำบ่ถวาย อันนี้ได้แซ่บบ่บุ
แล้ว
มารุ่นขึ้นมาอากาศสีแจ้งดีๆ ให้แน่
ว่าบัดนี้ เสียนเอาเบอร์โทรไปถามกัน มันไปน้ำอยู่บัดนี้
เอาทุกเที่ยเบอร์
อันพวกคน
โอ้ย
โทร
มายามใดเอายามนั้น
เออแต่ว่าก็เสียกูเสีย
เอาอัน กันไปถามปั๊บกันมีเบอร์โทรพ่อปู่คนต่าง
เสียทุกเที่ย
ปัดไปแล้ว โอ้ย เลยบ่ได้โทรหาเสีย
นะ เสียงก็สิมาบ่ได้
โอ้ตัวเสียใจ
ข้างนาละ
อืม
งานนี่ประแดกออก หมดแล้วค่ะประแดก เอาออกหมดเลย
เอามากินมาสันเขาปลาแล้วมาสันเขายังก่อน
อ้อ
เขาสันเขาปลา
เขาทางกับป้าได้มา